สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผม มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์กลับมาแล้วนะครับผมบ่าวโจ้ดีไซน์ comeback ครับยินดีต้อนรับกลับมานะครับผมแฟนคลับเป็นจังใดแฟนคลับหมอลำเป็นจังใดคิดฮอดผมบอพี่น้องครับคิดฮอดเสียงบ่าวโจ้ดีไซน์บอครับ ตลอด1เดือนที่ผ่านมาเป็นโควตาวันหยุดพี่น้องครับเขาป่าเฮ็ดสวนเฮ็ดนู่นนี่นั่นก็เลย หยุดก็หยุดอีหลีพี่น้องครับเลยบ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องหลายๆคนก็บ่นหาผมคือกันจ่มหาผมคือกันว่าเอ๊ะบ่าวโจ้หายไปไสคือบ่ค่อยลงคลิปนะครับผม ตั้งแต่มื้อนี้นะก็จะได้เห็นบ่าวโจ้ดีไซน์ลงคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับพี่น้องครับโอเคครับ จังใดก็ฝากติดตามนะครับผมช่องบ่าวโจ้ดีไซน์นะครับแล้วก็เพจโจ้ดีไซน์ด้วยนะครับบ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะพยายามลงคลิปนะครับผมลงข่าวสารเกี่ยวกับในวงการหมอลำมาให้ FC แฟนคลับของศิลปินต่างๆได้รับฟังรับชมกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับข่าวสารมื้อนี้นะครับผมกับมีข่าวสารของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับล่าสุดนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็ได้ขึ้นโปสเตอร์อีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วนะครับผม น้องอุ๋งอิ๋งมารับเชิญนะครับขึ้นโปสเตอร์นี้นะ รูปนี้นะสวยมากพี่น้อง ขึ้นโปสเตอร์รูปนี้นะอยู่หน้าเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับเพิ่นได้โพสต์บอกว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงรับเชิญบนเวทีโตเกียวบันเทิงศิลป์ EP 25 นะครับเป็นไลฟ์สดของทางโตเกียวมิวสิกตอนนี้ถึง EP 25 แล้วนะครับที่จะไลฟ์ในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ครั้งแรกของอีลา จะมาเจอพี่ๆโตเกียว พี่น้องครับแล้วหลังจากที่ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้โพสต์แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งครับน่ารักมากตอนนี้เข้าไปรอเข้าไปอุดหนุนในไลฟ์กลุ่มปิดของทางโตเกียวมิวสิกแล้วหลายๆคนก็บอกว่ารอในไลฟ์ราคารอในกลุ่มแล้วค่ะอย่างสีเนาะพี่น้องครับเฮาก็ได้แอบเห็นว่าแฟนคลับเพิ่นแคปมาให้เบิ่งว่า คนอยู่ในกลุ่ม 3-4 พันแล้วนะนี่ยังไม่ถึงวันนะ อีกหลายหมื่นนะพี่น้องครับตอนนี้แฟนคลับ FC เริ่มทยอยเข้ากลุ่มแล้วบ่ว่าจะเป็นแฟนคลับของโตเกียวมิวสิกเองนะครับผมที่เพิ่นอุดหนุนและเพิ่นกะซื้อบัตรของโตเกียวมิวสิกอยู่ประจำหรือว่าจะเป็นแฟนคลับของฝั่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ตามมาอุดหนุนบัตรกลุ่มปิดของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกันหลายเลยพี่น้องครับแฟนคลับน่ารักมากๆ แล้วล่าสุดนะครับก็ได้เห็นทั้งบอร์ดบิ๊กเนาะเพิ่นได้เผยออกมาว่าไลฟ์ครั้งเนี้ย EP ที่ 25 เนี่ยเป็นไลฟ์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการมากๆ มีชื่อว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์เป็นการยกเอาเวทีหมอลำหมู่หมอลำใหญ่มาเลยแดนเซอร์เป็นร้อยชีวิตครับ ฉากนะครับผมน่าจะเป็นฉากของทางอีสานนครศิลป์เนาะฤดูกาลที่แล้วเนาะอ่ะผมจะพาไปเบิ่งคลิปนะบอสบิ๊กเพิ่นได้ลงัคลิป
คร บผมวิบากพี่แรกครับพี่ดองวันนี้มาบอกข่าวดีนะครับผมเจอกันแน่นอนโตเกียวมิวสิกไลฟ์สตรีมมิ่ง
ครับ
EP ที่ 25 มาพร้อมกับคำว่าโตเกียวบันเทิงศิลป์ครับพี่ดอง บอกเลยว่าเป็นการมิติใหม่ของตัว
มิติใหม่เดี๋ยวเด้อพี่น้องครับ
เราเลยว่าเขาไม่เคยเห็นแบบนี้ แล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการมาก แดนเซอร์ร่วมร้อยกว่าชีวิตครับพี่ดองสร้างสรรค์ผลงาน้เจอกันแน่นอน
โอ
28 นี้ผู้ใดอยากซื้อบัตรจองตั๋วไม่เคยซื้อซื้อยังไงนะครับผมจิ้มที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแล้วทักข้อความบอกว่าอยากชม EP 25 นะครับผมเป็นมือแรกแหกมาครับพี่น้องบอลรับงานเนี่ยเชิญบอลรับงานครับพี่น้องบอลรับงาน
ครับ
อันนี้เป็นงานออนไลน์ครับพี่น้องแฟนแล้ว วัน 28 นี้ศิลปินรับเชิญครับผมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมาแน่นอน แล้วก็นางเอกประจำเรื่องของเราเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรวะของเรา
นางเกือบแก้ว
นางเกือบแก้ว ใครจะเป็นนางเกือบแก้วนะครับผมวันที่ 28 นี้ฝากติดตามด้วยว่าเปิดตัวนางเกือบแก้วได้พี่น้องนางเกือบแก้วคือหยังแล้วล่ำหยังเกี่ยวกับนางเกือบแก้วไม่จะเกิดหยังขึ้นรอบติดตามพี่น้องนะครับผมราคา 129 บาทนะครับผมพวกเราโตเกียว
โอ้แดนเซอร์เต็มป๊าด EP นี่จัดใหญ่จัดเต็มคัก ใครไม่ซื้อก็ถือว่าพลาดนะ เนาะ EP นี้จัดใหญ่จัดเต็มจริงๆพี่น้องครับโตเกียวบันเทิงศิลป์โห แล้วศิลปินรับเชิญคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โหผมฟันธงได้เลยว่า ไลฟ์สด EP นี้ของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจะต้องทุบสถิติที่ผ่านมาอย่างแน่นอนเพิ่นเคยเห็นได้ 10,000 20,000 นะพี่น้องครับไม่แน่นะ ไม่แน่นะไลฟ์สด EP นี้อาจจะทำลายสถิติที่เคยผ่านมาทั้งหมดเลยก็ได้ รอเบิ่งเลย มันไม่ใช่แค่ว่า คือมันพิเศษหมดเลยพี่น้องครับพิเศษแขกรับเชิญคนพิเศษอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นคนที่มีกระแสแล้วก็เป็นคนที่โด่งดังที่สุดในวงการหมอลำตอนนี้แล้วก็มาบวกกับทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกจัดใหญ่จัดเต็มที่สุดตั้งแต่ตั้งค่ายมาเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องครับ โตเกียวบันเทิงศิลป์ก็คือแดนเซอร์เป็นร้อยศิลปินของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอีกแล้วก็แขกรับเชิญอีกโห แล้วมีลำเรื่องด้วยนะนางเอียงนะเมื่อกี้นางเกือบแก้ว นางเกือบแก้วบอก พี่น้องครับ พี่น้องต้องอย่าพลาดนะครับผม พี่น้องอย่าพลาดนะครับเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยที่ทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมทักเขาไปใน inbox เพิ่นเลย บอกว่าอยากจะรับชมไลฟ์สด EP ที่ 25 วันจันทร์ครับ เพิ่นสีไลฟ์ในวันที่ 28 สิงหาคมนี้นะครับ โอ้โห สุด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 อ่ะสีมีช่วงของน้อง น้องลิโอ เดี๋ยวล่ำให้ฟัง
มาโตเกียวมิวสิกพัฒนาบ่ได้ย้ำอยู่กับที่มาเมื่อนี้สิได้ทำการแสดง กลางแสงไฟอันยิ่งใหญ่ขอนบมือยกขึ้นไหว้ซอยเป็นกำลังใจ ให้พวกเขาแน่เด้อ
เก่งมาก เก่งมากลูก นี่นะครับพ่อได้ขึ้นโปสเตอร์ไว้แล้วนะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเข้าไปรับชมนะครับผมสามารถซื้อบัตรซื้อตั๋วได้ที่ทางหน้าเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยนะครับ ความอลังการ ความตื่นเต้นรอคุณอยู่นะครับ โตเกียวบันเทิงศิลป์ 28 สิงหาคม โตเกียวไลฟ์ ขออภัยครับ ลิ้นมันพันกัน ขออภัยนะครับผมบ่ได้เว้าโดน อ่านไม่เนาะสันเนาะ ความอลังการความตื่นเต้นรอคุณอยู่นะครับ โตเกียวบันเทิงศิลป์ 28 สิงหาคม โตเกียว Live Stream EP 25 ครับขึ้นโปสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นบอสบิ๊กใส่ชุดเพชรนะฮะแล้วก็มีธิดารำเพลินดาวรุ่งของเรานะครับผมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุปสตาร์นะครับผมซูเปอร์สตาร์ของวงการหมอลำนะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็เป็นศิลปินในค่ายของทางโตเกียวมิวสิกนะครับอู้พี่น้องใส่ชุดเพชรแล้วสวยหล่อกันทุกคนเลย ใส่ชุดเพชรแล้วสวยหล่อกันทุกคนเลยซีแกมก็น่ารัก น้องเลียวก็น่ารัก น่ารักหมดเลย น้องอุงอิงต้องมารอลุ้นว่าอุงอิงจะได้รับบทบาทอีหยัง แต่ผมเชื่อว่าจะต้องมีเซอร์ไพรส์พิเศษอย่างแน่นอนจากทางโตเกียวมิวสิกโห เป็นไลฟ์ที่พลาดบ่ได้อีหลีครั้งนี้ผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้จริง ๆ นะครับผมอ่ะนี่แหละพี่น้องครับกะสมที่รอคอยแล้วเนาะหลายๆคนก็เคยบอกคือกันว่า อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมารับเชิญบนเวทีโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็นี่ครั้งนี้ก็ถึงเวลาแล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มารับเชิญแล้วเนาะอย่าลืมนะครับ อย่าพลาดแล้วก็หลายๆ คนก็บอกว่าอยากเห็นอุ๋งอิ๋งร้องเพลงกับน้องซีแกรมก็มีอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงกับน้องซีแกรม แล้วแฟนคลับอุ๋งอิ๋งน่ะ รอกันอยู่นะตอนนี้นะแฟนคลับรอกันอยู่นะ รอแล้วค่ะ FC อีหลาจ้า รอชมจ้า นี่ FC นางเอกอ๋อ FC นางเอกน้อยอุ๋งอิ๋ง เพชรหนองคูรอในกลุ่มแล้วจ้า รอในกลุ่มแล้วครับ FC โตเกียวฝากดูแลเอ็นดูอีหลาในเด้อเดี๋ยวสิตามไปกลุ่มปิดครับ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่เอ็นดูลูกสาวติดตามตั้งแต่ตำส้มตำครกแตกอยู่ฟินแลนด์ ฝาก FC โตเกียวเอ็นดูอีหลานำเด้อจ้า รออีหลาแล้วเด้อเจอกันโตเกียวบันเทิงศิลป์จ้าพี่น้องครับ ผู้ใดยังบ่ได้ซื้อบัตรฟ้าวไปซื้อพี่น้องครับคันแม่นไปซื้อใกล้ๆมือมันสิอัน เขาเอิ้นว่าระบบเพิ่นสิรวนมันสิเข้ายากคันแม่นพี่น้องมีเวลาพี่น้องอยากจะเบิ่งพี่น้องซื้อไว้ล่วงหน้าเลยนะครับผมอ่ะเจอกันไลฟ์สด EP ที่ 25 ของทางโตเกียวมิวสิกมีแขกรับเชิญพิเศษแล้วก็โชว์พิเศษอย่างยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ก็ได้นำข่าวสารดีๆนะครับมาฝากพี่ฝากน้องฝาก FC แฟนคลับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวโจดีไซน์นำนะครับผมฝากติดตามไลฟ์สด EP 25 ของทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกด้วยนะครับ ฝากติดตามอีหลาอุ๋งอิ๋งของเฮานำเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวโจดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ